เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอคนแป๊บหนึ่ง
วันนี้ วันนี้สนุกมาก วันนี้สนุกมาก ดีใจมากที่ได้มาฮ่องกงแล้วก็มากับ Dior
ใช
วันจริงๆต้องบอกว่า
่
Dior เป็นเป็น center หนึ่งของแฟชั่น มันมันนานเป็น
เป็น top เลยแหละเอางี้ดีกว่า
top เลยใช่ไหม
เป็น top เลยดีกว่าใช่ครับ
ใน ในเอเชีย
ต้องบอกก่อนว่า we have to say sorry for the fans that been waiting outside um because of the the police, the Hong Kong police policy that they are afraid of the the the
อื ม Chaos
yeah, the chaos, and then um they don't allow us to to like to go out,
walk there uh to walk across the street
and then we have to say sorry. I try to I try so hard, but um we cannot do that.
manage
See you in the um, our man สวง show
อ่านั่นแหละครับ แปลเป็นภาษาไทยอีกทีหนึ่งเผื่อใครเพิ่งเข้ามาด้วย
ครับผม
ก็จริงๆเราพยายาม negotiate ต่อรองให้ได้ออกไปแล้ว เพราะว่าอย่างที่ผมบอกดีใจที่ได้มาที่ฮ่องกงแล้วก็แบบฮ่องกง่แฟนแล้วก็แฟนรอบๆข้างๆ
อืมใช
หลายๆ เมืองเนี่ยหลายๆที่เนี่ยอุตส่าห์มารอเจออะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็เสียดายอยากถ่ายรูปด้วย เพราะว่าวันนี้แต่งตัวหล่อ
ใช่ ใช่ใช่
แต่งตัวหล่อ
ก็ ครั้งหน้าครับ จริง ๆ ก็มีแฟนๆคนไทยเยอะเหมือนกันแล้วก็
ครับ
ใช่ ก็ผมพยายามแล้วแหละ เมื่อกี้ได้หลายคนที่เห็นแล้วก็พยายาม work มากแล้ว ถึงขั้นคุยกับตำรวจเขาแล้วแหละ อืม แต่ก็เข้าใจเขาแหละ เขาเขาระวังนิดนึงเรื่องเรื่องแบบ
ครับ
คนเยอะๆครับ
แต่ก็ happy ที่ที่อย่างน้อยก็ตอนเอาไปถ่าย
อือฮึ
backdrop ได้ได้เห็นแฟนๆเยอะมาก
ใช
ทั้ง่ฝั่งที่อยู่ใกล้ๆ backdrop แล้วก็ฝั่งตรงข้ามโอ้เยอะมาก
อืม
แล้วเราก็ตื่นเต้นว่าที่ฮ่องกงอากาศกำลังดี อย่างน้อยใครมาเที่ยวฮ่องกงช่วงนี้ก็ดี
อืม พี่หนุ่ยสวัสดีครับ พี่หนุ่ยพี่หนุ่ยพี่หนุ่ย
อ๋อพี่หนุ่ยพี่ลมพักดีสวัสดีครับเจอพี่หนุ่ยที่
เออ
Dior ฝรั่งเศส
อยากเจอ อยากเจอพี่หนุ่ยอีกแต่ว่าไม่มีเวลาเลย
ใช่ ตอนนี้ แต่พี่หนุ่ยน่าจะเชี่ยวชาญที่แคนตันฮ่องกงอยู่แล้ว
พี่หนุ่ยเชี่ยวชาญทุกที่
น่าจะเชี่ยวชาญที่ Dior ที่นี่มาก
สวัสดีครับ ทุกคนก็นั่นแหละแบบขอโทษจริง
ครับ
ๆ พยายามมากแล้วอโปอยู่อีกคันหนึ่งนะครับกับพี่กิฟต์แล้วก็แต่เราอยู่ฮ่องกงหลายวัน
ครับ
แล้วก็มี
อ่าหลายวัน
มีกิจกรรมเยอะ
มี activity จริง ๆ มีแมนสวง
อโป is in another car with Gift but uh, ครับผม
ครับ
วิพี่หนุ่ยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่หนุ่ยสวัสดีทุกคนอีกทีนะครับ ที่เพิ่งเข้ามาด้วยก็นั่นแหละ
อืมใช่อโปโปมาแล้วโปมาแล้วอ่ะอ่ะอ่ะมาแล้วมาแล้วอ่ะเปิดประตูก่อน
ก็
โปมาแล้วครับอ่ะเจโป
โบมาขับนะไม่ใช่อะไรนะ
อ่ะ อ่ะโปบอกหน่อยว่าเมื่อกี้พยายามที่สุดแล้ว พี่พยายามที่สุดแล้ว
เมื่อกี้พยายามจะไปหาทุกคนแล้ว
อืม
แล้วก็ <coughs> ไม่คิดว่าทุกคนจะมาแบบว่า
เยอะขนาดนี้
มาหากันเยอะขนาดนั้น ตกใจมาก
อืม
อืม
เพราะว่าคือวันนี้เขามาหลายคนไง แล้วก็แบบว่ามีอึนอู
ใช่
มี
อ๋อ
มี
นิวจี
เออ
มีนิวจีน
น
เฮ้ยจริงผมชอบเขานะ Super Shy Super Shy
อืม อ่
<laughs>
เออชอบมากชอบมาก
า
แล้วก็ตอนแรกนึกว่าแบบว่าเป็นแบบเป็นแฟนๆของเขาแต่พอพอพวกเราออกไปก็
อืม
ทุกคนก็ให้การตอบรับอย่างน่ารักมาก เราก็รู้สึกว่าเฮ้ย เราคิดถึงการกลับมาฮ่องกงไงแล้วพอกลับมาแล้วทุกคนแบบมา
อืมใช่คิดถึงมาก
มาหา
ใช่มาหา
แต่ขอโทษจริงๆเนาะพยายามแล้วเป็นเรื่องของตำรวจแล้วแหละเราก็ไม่รู้จะทำยังไง
เออ อืม อ๋อใช่ใช่ใช่เพราะว่า อืม
แต่ก็อย่างน้อยยังได้เห็นอะตรงใกล้ๆ backdrop
แต่เดี๋ยวเจอที่คอนเสิร์ตเดี๋ยวเจอที่แมนสวงทัวร์
ใช่ เดี๋ยวเจอที่เมนสงคอนเสิร์ตแต่ว่าเมื่อกี้แอบจุ๊บทุกคนไปแล้ว
อืม
จุ๊บจุ๊บ
อ่าจุ๊บจุ๊บโบคิส
อืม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 
จริง คิดถึงมากๆจริงๆแล้วก็ขอบคุณมากที่มาจริงๆแล้วเมื่อกี้แบบว่าแบบ
ครับ
คือตอนคือตอนนี้เรา
ประทับใจมาก
<laughs> เราก็ถูกเพ่งเล็งนิดนึงต้องบอกก่อนว่าเราก็ คือแฟนแฟนแฟนๆมาต้อนรับเยอะเขาก็กลัวจะเกิดอันตรายกับแฟนๆอะไรเงี้ยเขาไม่ได้กลัวเรื่องเราหรอกเขากลัวแฟนๆจะเกิดอันตรายอะไรเงี้ยครับ
ๆอืม
อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวเราต้องต้องไปละ
แต่ anyway
อืม
anyway ยังอยู่ฮ่องกงอยู่อีกหลายวันแล้วก็มีแมนสวง The Magical แมนสวงพรุ่งนี้มะรืนนี้
อืม
ใกล้ชิดแน่นอนใกล้ชิดแน่นอน
ถ้าใคร อ่าถ้าใครถ้าใครได้มาเจอกันนะครับถ้าใครไม่ได้มาก็แบบแวบๆส่งให้กำลังใจกันในโซเชียลมีเดียเหมือนเดิมได้เหมือนเดิม
เดี๋ยวทาครีมรอเลย
<laughs> ไททัศน์ไททัศน์
หรือถ้าใครมีอะไรแนะนำสำหรับผมสายกินของแบบ exotic เนี่ยที่ฮ่องกงผมอยากลองเนี่ยแนะนำผมมาได้พิมพ์มาบอกหน่อยหรือว่า คอมเมนต์มาบอก
ของผมแนะนำ
แล้วก็
ได้เลย
ขนมครับ
ฝากฝากแฟนๆช่วยสื่อสารด้วยแล้วก็อาจจะแบบ บอกคนอื่นด้วยแฟนๆไทยก็แปลให้ด้วยว่าเออเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริงๆนะเราพยายามแล้ว
ครับ
อืม
คนที่อยู่หน้างานจะรู้ว่าเมื่อกี้พี่พยายามที่สุดแล้ว แต่ก็
อืม
เนาะเข้าใจเขาแหละเราอยู่เราต้องอยู่ในกฎระเบียบของเขาด้วยเวลาไป
อืม
อ่าใช่
แต่ละประเทศอะเนาะเนี่ยเดี๋ยวเขาไม่ให้เรามาอีก
ใช่ครับ
แล้วจริงๆฝากบอกด้วยว่าแบบ จริง ๆ เราเตรียมพร้อมที่จะมาหามาหาแฟนๆจริง
พร้อมเจอสุดๆอืม
เพราะว่าเราเตรียมคำมาด้วยว่า ตายเก้า
ง้อ ง้อง่อยเนเต
ไอ้เก็บไปพูดพรุ่งนี้เก็บไปพูดพรุ่งนี้เออเก็บไปพูดพรุ่งนี้
เอององอยนิเต จริง ซ้อมมาตายเก้าโหงองอไห่
แต่ก้าโหคือหลายๆคนลงคนกำลังงงเผื่อไม่รู้ภาษาแต่ก้าโหคือสวัสดีครับ
อื
อ่าง้อไห่
อืมสวัสดีครับ
ม
คือ
ฉันชื่อเออ
ฉันคืออ่าง้อไห่ไม้อย่างนี้ง้อไห่อโป
เน
เอาง่ายเนี่ยเนี่
่
ง้อไห่เตก็คือนี่อย่างนี้เลย
ยตอนเนี้ยเรายังเรายังออกบ่ได้เลยใช่ไหมเราก็เนาะเดี๋ยวเราก็
อืม ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเจอกันนะครับทุกคน
ครับ see you
See you ครับ
บ๊ายบาย